ราศีเมษฟ้าเปิดดวงเปิดรับพรเทวดาประทานทรัพย์ครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีกัลยาณมิตรผู้มีบุญสัมพันธ์ทุกท่าน ณ บัดนี้ถือเป็นมหามงคลฤกษ์อันประเสริฐยิ่งท้องฟ้าได้เปิดออกเหล่าทวยเทพเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สถิตอยู่ทุกชั้นฟ้าได้เล็งเห็นถึงความดีงาม และความปรารถนาของสาธุชนบนโลกมนุษย์ จึงได้เสด็จลงมาเพื่อโปรดสัตว์ประทานพร และเปิดคลังมหาสมบัติแห่งโชคลาภครั้งยิ่งใหญ่ให้กับผู้ที่มีบุญวาสนาได้พบเห็นสารแห่งทิพนี้ การที่ท่านได้มาพบเจอคลิปวิดีโอนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นเพราะแรงบุญเก่าที่ท่านได้เคยสร้างสมมาตั้งแต่อดีตชาติประกอบกับกุศลผลบุญในปัจจุบันชาติได้ดึงดูดให้ท่านมาพบกับโอกาสแห่งการพลิกชะตาชีวิตครั้งสำคัญนี้ เพื่อเป็นการน้อมรับพรจากสูงสวรรค์และเชื่อมต่อพลังงานศักดิ์สิทธิ์นี้ โดยตรงขอท่านผู้มีบุญจงกระทำการดังต่อไปนี้ กดไลค์เพื่อเป็นการเปิดรับพลังงานบวก และแสงสว่างแห่งพร กดแชร์เพื่อสร้างสะพานบุญอันยิ่งใหญ่ ส่งต่อโอกาสและความโชคดีนี้ ไปยังผู้อื่นการให้คือทานบารมีชั้นสูงที่จะส่งผลให้ท่านได้รับกลับคืนมานับร้อยนับพันเท่า กดติดตามเพื่อเชื่อมโยงดวงชะตาของท่านไว้กับแหล่งพรหมคน จะได้ไม่พลาดโอกาสสำคัญในครั้งต่อต่อไป และที่สำคัญที่สุด เพื่อเป็นการเปิดดวงอย่างเป็นทางการต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานให้มั่นแล้วคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้พิมพ์คำประกาศศักดิ์สิทธิ์เพื่อเปิดประตูคลังสมบัติว่า ข้าพเจ้าจนได้แห่งบุญ เมื่อพิมพ์คำประกาศนี้แล้วขอให้ท่านพิมพ์สิ่งที่ท่านปรารถนาอย่างแรงกล้าที่สุดตามลงไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องปลดหนี้สินการมีเงินล้านการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งความรักที่สมหวังหรือสุขภาพที่แข็งแรงจงพิมพ์ออกมาจากหัวใจของท่าน บารมีแห่งองค์เทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตามองไม่เห็นจะรับรู้คำประกาศและคำอธิษฐานของท่าน และจะดลบันดาลให้เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นในชีวิตท่านจะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่อย่างไม่คาดคิดคาดฝันเงินล้านจะมากองอยู่ตรงหน้าพลิกชะตาชีวิตให้รุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลนับตั้งแต่ครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกโปรดอำนวยอวยพรให้ทุกท่านที่ได้กระทำการตามนี้สมหวังดั่งใจปรารถนาทุกประการเทอญ สาธุสาธุ สาธุ
One.
ด้านการเงิน สำหรับชาวราศีเมษเรื่องเงินเงินทองทองในช่วงนี้บอกได้คำเดียวว่าต้องมีสติตามหลักโหราศาสตร์ไทยดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณนั้นเป็นดาวแห่งนักสู้ทำให้คุณเป็นคนหาเงินเก่งกล้าได้กล้าเสีย แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นดาวที่ทำให้ใช้เงินเก่งเหมือนกันกระแสเงินสดจะหมุนเวียนเข้ามาเร็ว และออกไปเร็วมากเป็นพิเศษคุณจะมีช่องทางในการหาเงินใหม่ๆเข้ามาอย่างไม่คาดฝันอาจจะมาจากงานเสริมโปรเจกต์ระยะสั้นหรือการค้าขายออนไลน์แต่ต้องระวังให้ดีเพราะดาวราหูที่ยังส่งอิทธิพลอยู่บ้าง จะทำให้เกิดรายจ่ายกระทันหันแบบไม่คาดฝันเช่นกันเช่นค่าซ่อมรถซ่อมบ้านหรือค่ารักษาพยาบาลของคนในครอบครัว ในมุมมองของหมอช้างท่านได้ให้ข้อคิดว่าชาวเมษจะมีรายรับเข้ามาหลายทางก็จริง แต่ต้องเน้นการทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ชัดเจน เพราะมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องหรือการลงทุนที่ขาดการไตร่ตรองที่ดีพอจงหลีกเลี่ยงการให้คนอื่นหยิบยืมเงินในช่วงนี้โดยเด็ดขาดเพราะมีโอกาสเป็นหนี้สูญสูงมาก ส่วนหมอลักษณ์ท่านฟันธงเลยว่า ดวงการเงินของชาวเมษอยู่ในเกณฑ์ปฏิวัติทางการเงินหมายความว่าถ้าคุณวางแผนดีๆกล้าที่จะลงทุนในสิ่งที่ถูกต้องคุณจะสามารถสร้างฐานะให้มั่งคั่งขึ้นได้อย่างก้าวกระโดดแต่ถ้าพลาดพลั้งก็อาจจะสร้างหนี้ก้อนโตได้เช่นกัน ดังนั้นการตัดสินใจทุกครั้งต้องเด็ดขาด และอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลไม่ใช่อารมณ์ ด้านหมอปลายพรายกระซิบท่านสื่อสารมาว่าปัญหาการเงินที่ติดขัดบางส่วนมาจากเจ้ากรรมนายเวรที่ตามมาทวงคืนในรูปแบบของรายจ่ายที่ไม่จำเป็นท่านแนะนำให้ชาวเมษหมั่นทำบุญเกี่ยวกับการถวายน้ำดื่มน้ำปานะ หรือบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลเพื่อแก้เคล็ด และเสริมสภาพคล่องทางการเงินให้ไหลเวียนดียิ่งขึ้นครับ สอง ด้านการงาน
เรื่องการงานของชาวราศีเมษถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการพิสูจน์ตัวเองอย่างแท้จริงด้วยอิทธิพลของดาวอังคารทำให้คุณมีความเป็นผู้นำสูงกล้าคิดกล้าทำมีพลังในการขับเคลื่อนโปรเจกต์ต่างๆให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีคุณจะโดดเด่นมากในสายตาของผู้ใหญ่หรือหัวหน้างานมีโอกาสได้รับมอบหมายงานสำคัญที่ท้าทายความสามารถแต่ในขณะเดียวกันดาวเสาร์ที่โคจรทำมุมบางอย่างกับดวงชะตาจะส่งผลให้คุณต้องเจอกับอุปสรรคและความกดดันมหาศาลงานที่ทำอาจจะมีความล่าช้ากว่ากำหนดหรือต้องเจอกับปัญหาที่ต้องแก้ไขเฉพาะหน้าอยู่บ่อยครั้ง ความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือลูกน้องเป็นสิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษเพราะความใจร้อนและตรงไปตรงมาของคุณอาจจะไปสร้างศัตรูโดยไม่รู้ตัว หมอช้างได้ให้คำแนะนำว่าปีนี้เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงชาวเมษบางคนอาจจะได้ย้ายงานเปลี่ยนตำแหน่งหรือแม้กระทั่งเปลี่ยนสายอาชีพไปเลยซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้จะนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่าในระยะยาวขอให้คุณเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆและพัฒนาทักษะของตัวเองอยู่เสมอโดยเฉพาะทักษะด้านการสื่อสารและการทำงานเป็นทีม สำหรับหมอลักษณ์ท่านฟันธงชัดเจนว่า ชาวเมษมีเกณฑ์เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงแห่งปี
แต่ความสำเร็จนี้ไม่ได้มาง่ายๆคุณต้องเหนื่อยกว่าคนอื่นเป็นสองเท่าต้องสู้ต้องลุย และต้องอดทนกับแรงเสียดทานให้ได้ใครที่คิดจะเปลี่ยนงานถือเป็นจังหวะที่ดีมาก แต่ต้องเลือกองค์กรที่ให้โอกาสคุณได้แสดงฝีมืออย่างเต็มที่ ในมิติของหมอปลายพรายกระซิบท่านเตือนว่าอุปสรรคในที่ทำงานบางครั้งมาจากพลังงานลบหรือเจ้าที่เจ้าทางในสถานที่ทำงานที่ไม่พอใจท่านแนะนำให้หาโอกาสทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้าที่เจ้าทางณที่ทำงานหรือนำผลไม้ห้าอย่างไปไหว้ เพื่อขอพรให้การทำงานราบรื่นไร้อุปสรรคจะช่วยลดแรงปะทะและความขัดแย้งลงได้มากครับ สาม ด้านโชคลาภ สำหรับเรื่องโชคลาภโดยรวมของชาวราศีเมษนั้นจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่เป็นโชคที่ต้องแลกมาด้วยการกระทำไม่ใช่โชคแบบลอยๆตามหลักโหราศาสตร์พพลาภะเรือนแห่งโชคลาภ ของคุณได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่นั่นหมายความว่าโชคลาภมักจะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่การได้รับความเมตตาเอ็นดูจากหัวหน้า หรือการได้รับโอกาสดีๆจากคนที่มีอำนาจมากกว่าการเดินทางไกลจะนำโชคลาภมาให้ไม่ว่าจะเป็นการได้งานใหม่หรือได้ connection ที่ดีซึ่งจะนำผลประโยชน์มาให้ในอนาคตโชคจากการเสน่หาหรือการได้รับของขวัญของฝากจากคนรักหรือกัลยาณมิตรก็มีเกณฑ์สูงเช่นกันครับหมอช้างมองว่าโชคลาภของชาวเมษในปีนี้จะผูกติดอยู่กับการทำงานและการเดินทางยิ่งขยันยิ่งเดินทางยิ่งพบปะผู้คน ก็จะยิ่งมีโอกาสได้รับโชคมากขึ้นท่านแนะนำให้ชาวเมษลองปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยโต๊ะทำงานหรือจัดบ้านใหม่เพื่อเป็นการเปิดรับพลังงานโชคลาภให้เข้ามาได้สะดวกยิ่งขึ้นหมอลักษณ์ฟันธงเลยครับว่า โชคลาภมาจากปาก วาจาจะประกาศสิทธิ์การพูดจาดีการเจรจาต่อรองที่เฉียบคมจะนำมาซึ่งผลประโยชน์และโชคลาภก้อนโตอย่างไม่น่าเชื่อคุณต้องใช้คำพูดสร้างโอกาสไม่ใช่สร้างศัตรูนอกจากนี้โชคยังอาจมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือเป็นพิเศษการไปกราบไหว้ขอพรในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่จะเปิดประตูแห่งโชคลาภให้คุณ ในมุมของหมอปลายพรายกระซิบท่านสื่อว่าชาวเมษมีเทวดาประจำตัวที่คอยช่วยเหลืออยู่แต่ท่านจะช่วยก็ต่อเมื่อคุณเป็นผู้ให้ก่อนท่านแนะนำให้หมั่นทำบุญกับคนยากไร้หรือบริจาคสิ่งของที่ไม่ใช้แล้วเพื่อเป็นการสร้างทานบารมีเมื่อบุญถึงพร้อมแล้วเทวดาจะดลบันดาลให้คุณได้รับโชคลาภในรูปแบบต่างๆทั้งที่เป็นตัวเงิน และไม่ใช่ตัวเงินกลับคืนมาอย่างแน่นอน สี่ ด้านความรัก ดวงความรักของชาวราศีเมษในปีนี้ค่อนข้างร้อนแรงและมีสีสันตามสไตล์ดาวอังคารเลยครับสำหรับคนโสดคุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดใจเพศตรงข้ามอย่างมาก จะมีคนเข้ามาให้เลือกมากมายทั้งคนอายุน้อยกว่า และมากกว่าแต่ด้วยอิทธิพลของดาวมฤตยูที่ยังเล็งดวงชะตาอยู่บ้างความรักที่เข้ามามักจะเป็นแบบไม่คาดฝันมาเร็วไปเร็วหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ ชัดเจนไม่สามารถเปิดเผยได้ต้องใช้เวลาในการศึกษาดูใจกันให้นานเป็นพิเศษอย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจ เพราะคนที่เข้ามาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วหรือมีบางสิ่งบางอย่างปกปิดคุณอยู่
สำหรับคนมีคู่ต้องระวังเรื่องของอารมณ์และความใจร้อนเป็นพิเศษคุณและคนรักจะมีเรื่องกระทบกระทั่งกันได้ง่ายจากเรื่องเล็กๆน้อยๆกลายเป็นเรื่องใหญ่โตได้ปัญหาเก่าๆที่เคยไม่เข้าใจกันอาจจะถูกขุดขึ้นมาเป็นประเด็นอีกครั้งขอให้คุณใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์พยายามหาเวลาเติมความหวานให้กันเช่นชวนกันไปเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศหรือทำกิจกรรมที่เคยทำร่วมกันในสมัยที่รักกันใหม่ๆ เพื่อฟื้นฟูความสัมพันธ์ให้กลับมาแน่นแฟ้นดังเดิม หมอช้างเตือนว่าให้ระวังเรื่องรักสามเศร้าหรือการเข้าไปพัวพันกับคนมีเจ้าของทั้งคนโสด และคนมีคู่ต้องมีสติและมีความหนักแน่นในใจให้มาก ส่วนหมอลักษณ์ฟันธงว่า ความรักของชาวเมษคือรักที่ต้องผ่านบททดสอบ ถ้าคู่ของคุณสามารถผ่านช่วงเวลาที่ท้าทายนี้ไปได้ความสัมพันธ์จะแข็งแกร่งและมั่นคงยิ่งกว่าเดิมแต่ถ้าหากไม่ใช่คู่แท้ก็อาจจะต้องถึงเวลาแยกย้ายกันไปเพื่อเจอคนที่ดีกว่าถือเป็นการสิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นใหม่
หมอปลายพรายกระซิบแนะนำว่าปัญหาความรักส่วนหนึ่งเกิดจากกรรมเก่าในเรื่องความรักท่านแนะนำให้คนมีคู่ชวนกันไปทำบุญร่วมกันบ่อยๆ เช่นการถวายของเป็นคู่หรือการปล่อยชีวิตสัตว์เป็นคู่เพื่อเสริมดวงความรักให้มั่นคงส่วนคนโสดให้ไปขอพรเรื่องความรักจากพระแม่ลักษมีหรือพระตรีมูรติ จะช่วยเปิดทางให้ได้เจอกับความรักที่ดีและเป็นคู่บุญบารมีกันครับ ห้า ด้านการทำธุรกิจ สำหรับชาวราศีเมษที่ทำธุรกิจหรือเป็นเจ้าของกิจการปีนี้ถือเป็นปีแห่งการขยายและบุกเบิกอย่างแท้จริงด้วยพลังของดาวอังคารที่ส่งเสริมให้คุณกล้าที่จะเสี่ยงและตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดทำให้คุณมีโอกาสที่จะขยายสาขาเปิดตัวสินค้าใหม่ หรือเจาะตลาดใหม่ๆที่ไม่เคยทำมาก่อนธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนวัตกรรมการสื่อสารออนไลน์ หรือการค้าระหว่างประเทศจะโดดเด่น และประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากอย่างไรก็ตามความสำเร็จไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบคุณจะต้องเจอกับคู่แข่งที่น่ากลัว และการแข่งขันที่สูงมาก ปัญหาเรื่องบริวารหรือลูกน้องยังคงเป็นเรื่องที่น่าปวดหัว อาจจะเจอลูกน้องที่ไม่มีประสิทธิภาพหรือสร้างปัญหาให้ต้องตามแก้ไข
หมอช้างให้คำแนะนำว่าการหา partner หรือหุ้นส่วนทางธุรกิจที่ดีคือหัวใจสำคัญของความสำเร็จในปีนี้คุณไม่สามารถลุยเดี่ยวได้ในทุกเรื่องการมีพันธมิตรที่เก่งในด้านที่คุณไม่ถนัดจะช่วยอุดรอยรั่วและผลักดันให้ธุรกิจเติบโตได้อย่างก้าวกระโดดแต่ต้องทำสัญญาให้รัดกุมและชัดเจน หมอลักษณ์ฟันธงเปรี้ยงว่า ธุรกิจของชาวเมษจะรุ่งโรจน์ได้ด้วยการปฏิรูปคุณต้องกล้าที่จะทิ้งรูปแบบการทำธุรกิจแบบเก่าๆที่ไม่ได้ผล แล้วนำเอานวัตกรรมหรือแนวคิดใหม่ๆเข้ามาใช้ใครที่ยังทำธุรกิจแบบเดิมๆอาจจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังและไปไม่รอดในที่สุดจงกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วคุณจะเป็นผู้นำในตลาด หมอปลายพรายกระซิบสื่อว่าความสำเร็จทางธุรกิจต้องอาศัยบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยหนุนนำด้วยท่านแนะนำให้เจ้าของธุรกิจที่เป็นชาวเมษไปสักการะศาลหลักเมืองหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่คุณทำธุรกิจอยู่เพื่อขอพรให้กิจการเจริญรุ่งเรืองและหมั่นทำบุญใหญ่เช่นการเป็นเจ้าภาพบวชพระหรือสร้างศาสนสถานเพื่อเสริมบารมีให้ธุรกิจมั่นคงและยิ่งใหญ่ขึ้นไป หก ด้านถูกหวยรวยเงินล้าน
มาถึงเรื่องที่หลายคนรอคอยกันนะครับสำหรับชาวราศีเมษดวงด้านโชคลาภจากการเสี่ยงโชคหรือการถูกหวยรวยเงินล้านนั้นมีเกณฑ์ที่น่าสนใจมากแต่ต้องบอกก่อนว่า ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้อย่างเท่าเทียมกันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาเดิมที่สร้างมาด้วยตามหลักโหราศาสตร์ดาวราหูซึ่งเป็นเจ้าแห่งการเสี่ยงโชค และโชคลาภก้อนใหญ่ได้โคจรทำมุมที่ส่งผลดีเป็นช่วงๆกับชาวราศีเมษนั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะรวยไม่รู้ตัวหรือรวยแบบฟ้าผ่าได้แต่โชคแบบนี้มักจะมาพร้อมกับลางบอกเหตุบางอย่างอาจจะมาในรูปแบบของความฝันที่แปลกประหลาดการเห็นเลขซ้ำๆหรือการได้เลขมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือสถานที่ที่ไม่คาดฝันเช่นเลขทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนหรือเลขที่บ้านร้าง หมอช้างท่านมองว่าโชคจากการเสี่ยงทายของชาวเมษมักจะมาจากคนอื่น มากกว่ามาจากตัวเองเช่นเลขที่เพื่อนบอกเลขที่ลูกหลานหยิบให้หรือเลขที่ได้จากการเดินทางไปทำบุญต่างถิ่นท่านไม่แนะนำให้ทุ่มสุดตัวแต่ให้ซื้อติดไว้พอเป็นพิธีตามกำลังทรัพย์ของตัวเอง หมอลักษณ์ฟันธงดังๆเลยว่า มีเกณฑ์รับทรัพย์พลิกชะตา ชาวเมษมีดาวมหาโชคโคจรเข้ามาเป็นพักๆจังหวะดีๆอาจทำให้คุณกลายเป็นเศรษฐีใหม่ได้ในชั่วข้ามคืนโดยเฉพาะโชคที่มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์โบราณพญานาคหรือวัดเก่าแก่เลขจากขันน้ำมนต์หรือเลขจากการไปบวงสรวงในสถานที่เหล่านี้มีพลังสูงมาก หากถูกรางวัลใหญ่ขอให้แบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญทันที เพื่อต่อยอดบุญบารมี ทางด้านหมอปลายพรายกระซิบท่านเน้นย้ำว่าโชคใหญ่แบบนี้มักจะมาจากพรายกระซิบหรือวิญญาณสัมภเวสีที่อยากจะมาขอส่วนบุญท่านแนะนำว่าหากรู้สึกขนลุกหรือได้ยินเสียงแปลกๆให้ลองตั้งจิตอธิษฐานดูอาจจะมีตัวเลขแวบเข้ามาในหัว และก่อนจะซื้อให้ตั้งจิตอธิษฐานว่าหากข้าพเจ้ามีบุญวาสนาพอที่จะได้รับโชคก้อนใหญ่นี้ขอให้ถูกรางวัลและข้าพเจ้าสัญญาว่าจะนำเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญอุทิศให้แก่ เจ้ากรรมนายเวรสัมภเวสีเทวดาประจำตัว การทำแบบนี้จะเป็นการเปิดทางให้โชคลาภเข้ามาได้ง่ายขึ้นครับ เจ็ด ด้านชีวิต ภาพรวมชีวิตของชาวราศีเมษในปีนี้คือปีแห่งการต่อสู้และสร้างตัวตนมันไม่ใช่ปีที่จะอยู่นิ่งๆสบายๆแต่เป็นปีที่คุณต้องลุกขึ้นมาลงมือทำทุกอย่างด้วยตัวเองอิทธิพลของดาวอังคารผลักดันให้คุณต้อง active อยู่เสมอในขณะที่ดาวเสาร์ และราหูก็คอยสร้างบททดสอบเข้ามาเพื่อพิสูจน์ความแข็งแกร่งของคุณชีวิตคุณจะเหมือนรถไฟเหาะมีทั้งช่วงที่พุ่งทะยานขึ้นสู่จุดสูงสุด และช่วงที่ดิ่งลงมาอย่างรวดเร็วสิ่งสำคัญที่สุดคือสติและความอดทนคุณจะได้เรียนรู้บทเรียนชีวิตครั้งสำคัญมากมายจะได้เห็นธาตุแท้ของคนรอบข้าง ใครคือมิตรแท้ใครคือศัตรูจะได้ฝึกฝนการจัดการกับอารมณ์ของตัวเอง และจะได้ค้นพบศักยภาพที่ซ่อนเร้นอยู่ในตัวคุณ หมอช้างสรุปภาพรวมว่าเป็นปีที่เหนื่อยแต่คุ้มค่าทุกหยาดเหงื่อแรงกายที่คุณลงไปจะส่งผลตอบแทนกลับมาอย่างงดงามในอนาคตขอเพียงแค่อย่าท้อถอยกลางคันสุขภาพเป็นเรื่องที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษระวังอุบัติเหตุจากการเดินทาง และโรคที่เกี่ยวกับความเครียดและช่องท้อง หมอลักษณ์ฟันธงภาพรวมชีวิตว่า นี่คือปีแห่งการปฏิวัติตัวเองเพื่อไปสู่เวอร์ชั่นที่ดีกว่า คุณต้องกล้าที่จะทิ้งสิ่งเก่าๆที่ถ่วงความเจริญไม่ว่าจะเป็นนิสัยที่ไม่ดีความสัมพันธ์ที่เป็นพิษหรืองานที่ไม่มีอนาคตแล้วสร้างชีวิตใหม่ขึ้นมาด้วยมือของคุณเองนี่ คือช่วงเวลาสำคัญในการวางรากฐานเพื่อความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า ส่วนหมอปลายพรายกระซิบท่านมองว่าอุปสรรคในชีวิตที่ชาวเมษเจอนั้นเป็นกรรม ที่ถูกกำหนดมาให้ต้องชดใช้แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นโอกาสในการสร้างบุญใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมท่านแนะนำให้ยึดมั่นในการทำความดีรักษาศีลห้าให้มั่นคง และหมั่นสวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรทุกวันพลังบุญนี้ จะเป็นเกราะคุ้มกันภัย และเป็นแสงสว่างนำทางให้ชีวิตของคุณผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ครับ แปด ด้านเสี่ยงโชคชะตา ในมิติของการเสี่ยงโชคชะตาซึ่งหมายถึงการตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตเช่นการลงทุนก้อนโตการย้ายประเทศการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ หรือการเดิมพันกับอนาคตชาวราศีเมษถือว่ามีดวงนักสู้อยู่ในตัวอย่างเต็มเปี่ยมคุณเป็นราศีที่ไม่กลัวความเสี่ยงและมองว่าความเสี่ยงคือโอกาสแต่ในปีนี้การเสี่ยงโชคชะตาของคุณนั้นเหมือนดาบสองคมตามหลักโหราศาสตร์การที่ดาวประจำตัวของคุณแข็งแกร่งทำให้คุณมีความกล้าแต่การโคจรของดาวบาปเคราะห์อย่างราหูและเสาร์ก็ยังส่งผลอยู่หมายความว่าถ้าคุณเสี่ยงได้ถูกจังหวะ คุณจะทะยานขึ้นไปสู่จุดสูงสุดได้อย่างรวดเร็วแต่ถ้าเสี่ยงผิดจังหวะก็อาจจะล้มเหลวและหมดตัวได้เช่นกันการตัดสินใจต้องมาจากข้อมูลและการวิเคราะห์ที่รอบด้านไม่ใช่การใช้อารมณ์หรือความรู้สึกชั่ววูบ หมอช้างแนะนำว่าการเสี่ยงโชคชะตาที่ดีที่สุดสำหรับชาวเมษในปีนี้คือการลงทุนในความรู้และพัฒนาตัวเองการลงเรียนคอร์สเพิ่มเติม หรือการหาทักษะใหม่ๆถือเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำที่สุดแต่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุดในระยะยาวสำหรับการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญและกระจายความเสี่ยงให้ดี หมอลักษณ์ฟันธงอย่างหนักแน่นว่า กล้าเสี่ยงถึงจะรวยชาวเมษถูกสร้างมาเพื่อเป็นผู้นำและผู้บุกเบิกการอยู่ใน safe zone ไม่ใช่ทางของคุณแต่การเสี่ยงนั้นต้องเสี่ยงอย่างมีปัญญาคุณต้องรู้ว่ากำลังสู้กับอะไรมีแผนสำรองหรือไม่และพร้อมที่จะยอมรับผลที่จะตามมาได้หรือไม่ถ้าคำตอบคือใช่ก็ลุยได้เลยโชคชะตาเข้าข้างคนที่กล้าหาญ สุดท้ายหมอปลายพรายกระซิบเตือนสติว่าก่อนจะทำการตัดสินใจเสี่ยงโชคชะตาครั้งใหญ่ให้ลองไปนั่งสมาธิในที่สงบสงบหรือไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถืออย่างสูงสุดลองถามใจตัวเอง และขอให้ท่านช่วยชี้ทางหากมีสัญญาณเตือนหรือความรู้สึกไม่สบายใจอย่างรุนแรงนั่นอาจเป็นเสียงกระซิบจากเบื้องบนว่า ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมขอให้ชะลอการตัดสินใจนั้นไปก่อนแต่ถ้าใจคุณนิ่งและรู้สึกมั่นใจก็แปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้แล้วขอให้คุณโชคดีค่ะขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และเทพยดาทุกชั้นฟ้าโปรดกรุณาให้ชาวราศีมีนทุกท่านสมหวังดังใจร้านอาหารทุกประการ จากนั้นพบกันบนเส้นทางแห่งจักรวาลนะคะ